เมื่อฟังผู้ชมคะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดนะคะท่านเองก็ลงไปหลายจุดไปให้กำลังใจพี่ๆทหารนะคะซึ่งทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างที่ตีค้อนร้องข่าวพี่ปูบุญมาศรีมานก็รายงานไป
ครับ
นะคะเรายังมี ลงไป ในรายละเอียดด้วยนะคะว่าท่านนายกเนี่ยเดินทางไปถึงฐานปฏิบัติการอินทุมานหรือภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะไปตรวจจากเหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดมี1รายที่เสียขาและท่านก็ให้กำลังใจกำลังพล
ครับ
ยืนยันจะดูแลอย่างเต็มที่มีรายงานชี้ว่าทุ่นระเบิดเป็นชนิด PMN2
ครับ
ถูกลอบวางใหม่โดยฝ่ายกัมพูชา
ครับ
ฝ่าฝืนข้อตกลงสันติภาพและอนุสัญญาออตตาวาศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติออกแถลงการประณามกัมพูชาด้วยนะคะว่ามีเจตนาคุกคามไทยและทำลายสันติภาพในภูมิภาคนะคะหลังจากนั้นท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์สื่อประกาศชัดนะคะว่าสันติภาพมันจบแล้ว
ครับ
พร้อมกับฉีกปฏิญญา4ข้อระบุว่าไทยเราจะเดินหน้าตามแนวทางของตัวเองโดยไม่ต้องปรึกษาหรือขออนุญาตใครยืนยันว่ากัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงหลังทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทยแล้วก็
อืม
ไม่ได้สนใจคำถามนะคะว่าต้องรายงานโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็บอกไทยเป็นประเทศอธิปไตยจะตอบหรือไม่ยังไงท่านก็บอกว่าตอบก็เป็นสิทธิของเรา
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ชี้นะคะว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะสนับสนุนกองทัพเต็มที่ในการรักษาอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาตินะคะเกียรติภูมิของชาติไทย
ครับ
นะคะแล้วก็มีช่วงที่ท่านไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารถึงเตียงเลยนะ
ครับ
ทหารบาดเจ็บเนี่ยนะก็ได้กำลังใจมากๆเลยนะคะท่านไปเยี่ยมนะคะซึ่ง
อืม
พี่ทหารที่บาดเจ็บเนี่ยจากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็มีการพูดคุยด้วย
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะท่านจะถึงเตียงแล้วท่านก็เดินวนไปนิดนึง
อืม
ปาดน้ำตาตาแดง
ครับก็เห็นใจนะครับ
นะคะ นะเห็นน้ำตาของท่านเลย
อืมนะครับก็ต้องบอกว่าท่านทหารนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็เป็นรั้วของชาติแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้สุดกำลังความสามารถนะครับท่านนายกก็บอกว่ารักษาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มารับราชการต่อ
ใช่ท่าน ใช่ยืนยันว่าดูแลเต็มที่นะคะเดี๋ยวเตรียมส่งตัวไปรักษาต่อที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
พร้อมกับเร่งจัดทำอุปกรณ์ขาเทียมอย่างดีให้
ครับ
นะคะท่านบอกก่อนหน้านี้นะคะผู้ บาดเจ็บแต่ละท่านนี่นะคะก็ได้กำลังใจจากท่านนายกแล้วก็เดี๋ยวจะทำขาเทียมให้ทั้งหมดเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆด้วย
ครับ
นะคะท่านลงไปเนี่ยท่านใส่ชุดนายกองใหญ่ลงไปด้วยนะ
อาอสนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ดูแลในเรื่องของการปกครอง
นะคะ มีถุง นะคะเขาเรียกว่าถุงยางชีพให้เป็นสีส้มๆเนี่ยของปภ.ด้วยเพราะว่าท่านนายกตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งท่านก็คือ
ครับถุงยังชีพ ครับ อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย